มาเที่ยวต่างจังหวัดเหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิวข้างหน้ามีสวนอยู่พอดีเลยไปหาอะไรในสวนกินดีกว่าเฮ้ยนี่มันรังผึ้งนี่นะปาดรังผึ้งมากินดีกว่า มาเที่ยวต่างจังหวัดไม่เห็นมีใครอยู่สักคนเลยเหนื่อยก็เหนื่อยหิวก็หิวมีอะไรให้เรากินเลยในบ้านน่ะข้างหน้ามีสวนอยู่พอดีเลยไปหาอะไรในสวนกินดีกว่า เฮ้ยนี่มันต้นมะละกอโอ้ยน่ากินจังเลยเขย่าเอามาเขย่ากันเขย่ากันหล่นมาหล่นมาหล่นมาเอ้ยมันยังไม่สุกนี่หว่างั้นยังไม่กินก็ได้ไปหาอย่างอื่นดีกว่า เฮ้ยนี่มันต้นกล้วยนี่หว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าคราวก่อนเด็ดกล้วยมากินแล้วแม่ตานีตามมาเอาชีวิต ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย นี่มันไก่นี่หว่า ไม่เอาดีกว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเดี๋ยวจะคิดเอาไม่รู้ตัว ไม่เอาดีกว่า เฮ้ยนี่มันบ่อปลานี่นะกินปลาเลยดีไหม ไม่เอาดีกว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวเราจมน้ำเดี๋ยวพ่อเตือนจะเสียใจเอาไปหาอย่างอื่นแทนก็ได้ เฮ้ยนี่มันรังผึ้งนี่นะโอ้โห ดูดิสิรังใหญ่รังโตจริงๆเลย คิดอะไรดีๆออกแล้วปาดรังผึ้งมากินดีกว่า ปาดไม่ได้สิเราขึ้นไปไม่ถึงเขย่าต้นไม้เอาดีกว่า
A few minutes later.
เอ๊ะเอาไงดีนะ นี่ไง จะปาให้ร่วงตกลงมันเลย เอาแล้วนะเฮ้ย อ้าวพลาดอีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ โอ้พลาดอีกแล้วโอ้ก่อนสุดท้ายเขาเนี่ยต้องโดนแน่ๆเอาแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยโดนไหม อุ้ยอุ้ยอะไรกันเราเนี่ยโอ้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 ยอะไรเนี่ยเฮ้ยผึ้งกัดเต็มตัวเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดหัวกัดหัว ช่วยด้วย ไปไปไป โอ้ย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 จะกัดหัวด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ย